กรี๊ด ปราง กัญญ์ณรัณ เคมีสาธารณะ ประกบ 2 พระเอกดัง แค่ภาพก็ฟินแล้ว เป็นนักแสดงที่ตอนนี้ผันตัวมาเป็นอิสระเป็นที่เรียบร้อย สำหรับปราง กัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกล โด่งดังจากการรับบทแม่หญิงจันทร์วาดในละครพีเรียดอิงประวัติศาสตร์เรื่องบุพเพสันนิวาส โดยล่าสุดวันนี้ 10 ธันวาคม 2565 ปรางได้โพสต์ภาพคู่กับสองพระเอกสุดฮอต อย่างปั่นจั่น ปรมะ และเจษ เจษ พิพัฒ ติละพรพัฒน์ พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า อยากเก็บเธอเอาไว้ทั้งสองคน บุหงาสาลี่ หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย เช่น เคมีสาธารณะมาก เล่นคู่กับใครก็คือจิ้นหมด ช่องวันไหมคะ หรือช่องสาม คุณปรางสวยจัง